ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับช่อง Mommyteenews นะคะที่พร้อมจะมาอัปเดตข่าวให้ทุกท่านฟังเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ค่ะนำเรื่องดีๆเรื่องนี้มาฝากนะคะง่ายๆค่ะรูดซื้อของเราชนะสำหรับบัตรคนจนนะคะคลิปนี้จะบอกเลยว่าใช้รูดยังไงให้ขั้นตอนชัดๆไปเลยนะคะเราจะได้ใช้ 7,000 ให้หมดก่อนวันที่31 พฤษภานะคะ เรามาฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ จากการตรวจสอบข้อมูลจากกระทรวงการคลังนะคะกรณีผู้มีรายได้น้อยนะคะที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกว่า 14 ล้านคนเป็นกลุ่มที่กระทรวงการคลังจะโอนเงินเยียวยา 3,500 บาท 2 เดือนรวมเป็น 7,000 นะคะเข้าบัตรโดยอัตโนมัติเลยนะคะโดยไม่ต้องมาลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์เราชนะ .com โดยเงินเยียวยางวดแรกนะคะจะได้ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 64 และสามารถเริ่มใช้จ่ายกับร้านค้าถุงเงินธงฟ้าร้านค้าคนละครึ่งและร้านค้าบริการเราชนะค่ะ สำหรับวิธีการรับสิทธิ์เราชนะของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมี 2 วิธีที่แสนจะง่ายดายเลยนะคะเรามาดูวิธีแรกกันเลยนะคะการรูดซื้อสินค้าตามร้านค้าผ่านเครื่อง EDC เป็นวิธีการตามปกติของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วที่ไม่ยุ่งยากก็คือโดยปกติที่สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อของนะคะตามร้านค้าที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะเป็นรูดผ่านเครื่อง EDC อยู่แล้วนะคะเพียงท่านไปเลือกซื้อสินค้าตามร้านค้าที่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอาทินะคะร้านธงฟ้าร้านที่เข้าร่วมโครงการเราชนะซึ่งมีเครื่องรูดบัตร EDC เมื่อซื้อสินค้าเสร็จแล้วนะคะก็ยื่นบัตรให้พนักงานของร้านค้าตามปกติจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของร้านค้าที่จะนำบัตรไปรูดที่เครื่อง EDC ซึ่งจะมีแถบเมนูขึ้นมาใหม่คือสิทธิ์เราชนะนะคะขึ้นมาเพิ่มเติมของร้านค้านะคะแล้วร้านค้าก็จะหักเงินจากบัตรตามมูลค่าสินค้าที่ซื้อเท่านั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วทีนี้นะคะถ้าหากว่าเราจะซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินบ้าง คำว่าผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินคือหมายถึงเราไปซื้อร้านค้าที่ไม่ได้เป็นร้านธงฟ้าคือเป็นร้านค้าที่เขาสมัครใหม่เป็นร้านค้าที่เขาเนี่ยขายให้สำหรับคนที่เขาใช้คนละครึ่งนะคะเขาก็ใช้ถุงเงินแต่พอมันมีเราชนะขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่ได้เงินเราชนะเนี่ยจะสามารถใช้ได้กับทั้งร้านค้านะคะที่เคยขายให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและขายให้กับคนละครึ่งนะคะก็คือซื้อได้หมดนะ สำหรับอันนี้นะคะเป็นวิธีการใหม่สำหรับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ก็คือขั้นตอนแรกนะคะ เมื่อเราได้สินค้าเราไปเลือกซื้อสินค้าที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ยื่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับร้านค้า แล้วร้านค้าก็จะเปิดมือถือของเขานะคะ เพื่อเข้าหน้าแอปพลิเคชันถุงเงิน จากนั้นร้านค้าจะเลือกที่เมนูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วเขาก็จะทำการสแกนบัตรของเรานะคะ เขาจะกรอกจำนวนเงินที่เราซื้อยืนยันการชำระเงินนะคะ เขาก็จะใส่พินหรือสแกนหน้าเจ้าของบัตรลงไป แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เงินเราในบัตรก็จะถูกหักไปนะคะ ซึ่งทุกขั้นตอนผู้ถือบัตรก็ควรที่จะขอดูข้อมูลการกดยืนยันจากร้านค้าไม่งั้นจะถูกคิดเงินเกินได้นะคะ อันนี้เป็นข้อเตือนนะ แต่ไม่ใช่ว่าร้านค้าเขาจะทำแหละ แต่เราก็ต้องระมัดระวังด้วย เวลาเขากดจำนวนเงินเราก็ต้องดูกับเขาด้วยนะคะค่ะนี่ก็คือขั้นตอนการรูดซื้อสินค้านะคะ จากเราชนะนะคะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนมันก็จะมีซื้ออยู่ได้2แบบก็คือรูดผ่านบัตร EDC ที่เราใช้เป็นประจำกับอันที่2นะคะคือใช้จ่ายผ่านแอปถุงเงิน ซึ่งร้านค้าเขาก็จะเป็นคนทำให้เราเองเหมือนกันนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ